ผมใช้เทคนิคนี้ครับเทรดทำกำไรจากตลาด Forex ในฝั่งขาลงฮะผมเชื่อว่านะเพื่อนๆหลายคนเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงกราฟที่กำลังลงหรือฝั่งขาลงไม่ว่าจะเป็นคู่เงินอะไรก็ตามแต่เนาะอาจจะกลัวแต่ผมก็มองว่าถ้าเกิดตราบใดที่ Forex เนี่ยมันยังสามารถเทรดในฝั่ง buy แล้วก็ฝั่ง sell ได้โอกาสทำกำไรผมก็มองว่ามันยังก็ยังมีอยู่ ดังนั้นนะครับเทคนิคอย่างแรกที่ผมอยากให้ทุกคนได้ลองไปใช้เลยคือว่าขั้นแรกเพื่อนๆต้องอ่านให้ออกก่อนว่าอันเนี้ยคือฝั่งขาลงหรือฝั่งขาขึ้นโอเคไหมเพราะว่าถ้าเกิดยังอ่านไม่ออกว่าฝั่งขาลงอันเนี้ยมันกำลังลงอยู่เราจะโฟกัสไม่ถูกไงว่าโอเคสรุปเราต้องทำตัวยังไงในการเทรดคู่เงินนี้หรือกราฟชุดนี้อยู่อันนี้อ่านให้ออกก่อนนะว่าฝั่งขาลงหน้าตาเป็นอย่างไรฝั่งขาขึ้นเป็นอย่างไรเนาะแล้วก็ตอบตัวเองได้ว่าสรุปว่าเทรนหลักภาพใหญ่ๆเนี่ยมันเป็นฝั่งขาขึ้นหรือฝั่งขาลงง่ายๆคือดูเทรนหลักดูใน time frame ที่เป็น time frame ดี หนึ่ง ขึ้นไปจะชัดเจนที่สุด ดี หนึ่ง week เอ็ม เอ็ม จะชัดเจนที่สุดอ่ะสมมติอ่านเรียบร้อยแล้วโอเคแล้วตอบตัวเองได้ว่าอันนี้โอเคมั่นใจว่าเป็นฝั่งขาลงเราไปต่อกันในข้อที่สองคือว่าโฟกัสให้ถูกอย่างเช่นฝั่งขาลงมันลงเนาะการที่เราจะไป buy สวนเนี่ยอาจจะทำแบบยาวๆ run trend ไม่ได้ มันก็ต้องเข้าใจกันเราก็จะโฟกัสในฝั่ง sell เป็นหลักแล้วก็ต้องระวังในฝั่ง buy ผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยห้ามเทรดในฝั่ง buy กับเทรนที่มันขาลงนะเทรดได้ แต่ว่าคุณต้องระวังในฝั่ง buy คือเอากำไรก็พอประมาณอย่าเพิ่งไปยิงยาวอย่างถ้าเกิดพูดอย่างนี้เราจะทำตัวถูกแล้วโอเคถ้าเกิดเรามันเป็นฝั่ง buy เราพอมีกำไรกำไร ก็เก็บก็ปิดแต่ถ้าเกิดฝั่ง sell เนี่ยโอกาสที่จะ run ยาวได้มันก็มีเก็บสั้นได้มันก็มีถ้าเกิดเราโฟกัสถูกฝั่ง sell เราจะกินกำไรก้อนใหญ่ได้เพราะสุดท้ายแล้วมันก็ต้องลงแต่ฝั่ง buy เราก็จะเก็บสั้นตาม step ไป เนี่ยครับโอกาสขาดทุนจากการเทรดคู่เงินนั้นหรือกราฟชุดนั้นที่เป็นเทรนขาลงมันก็จะน้อยลงเพราะเราโฟกัสถูกบางคนดึงดันว่าเฮ้ย มันอาจจะเป็นเทรนขาลงอาจจะจบแล้วมั้งจะไป buy ยาวๆสรุปว่ามันก็ยังลงไม่จบ ฝั่ง buy กำไรมันก็ไม่มีฝั่ง sell ก็ไม่ได้เพราะว่าโฟกัสไม่ถูก เห็นไหมสรุปนะ อ่านกราฟชุดนั้นให้ออกก่อนว่าคู่เงินนั้น เป็นฝั่งขาขึ้นหรือฝั่งขาลงถ้าเกิดเป็นฝั่งขาลงเนาะไปต่อกันว่าเราก็ต้องเป็นโฟกัสในฝั่ง sell แล้วก็ระวังในฝั่ง buy เวลาเราเข้าเทรดเท่านี้ครับลองเอามาใช้กันดูเทคนิคนี้